พระปริยัติธรรม รวมทั้งตัวแทนเยาวชน ชุมชนทั่วทั้งจังหวัดน่านจำนวน 20 รวมใจเพื่อชุมชนครับโดยมุ่งหวังให้เยาวชนเนี่ยคนกล้าดีได้มีโอกาสช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชนที่อยู่อาศัย
คนรุ่นใหม่ในจังหวัดน่านได้มีส่วนร่วมกล้าคิดกล้าพูด
มีส่วนร่วม ในการช่วยกันคิดช่วยกันพูดช่วยกันทำ
มีแนวคิดที่น่าสนใจเพื่อมอบทุนสนับสนุนการดำเนินโครงการนอกเหนือจากทุนดำเนินการจำนวน 5 ทุนที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
เดินทางในการดำเนินโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกับกฟผ.ในครั้งนี้กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการ
ประธานมูลนิธิส่งเสริมการเรียนรู้สู่ชุมชนวัดโป่งธรรมกับชมรมรักดินน้ำป่าน่าน ผู้อำนวยการศูนย์ป่านี้ครับและขอขอบคุณทุกท่านทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วมกันส่งเสริมเยาวชนเมืองน่านนะครับให้มีส่วนช่วย
2019 ด้วยเด็กๆเองก็ได้มีโอกาสนำเสนอหลายสิ่งอย่างในรูปแบบใหม่โดยเฉพาะการประชุมวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถือเป็นการประชุมในรูปแบบใหม่ซึ่งอีกครู่หนึ่งท่านประกาศกล้าดีในปีที่ 6 นี้ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดน่านรวมไปถึงสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่านสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่านสำนักงานป่าไม้
ก็คืออยากจะให้ช่วยเหลือชุมชนด้วย เรามา synergy กันระหว่าง คน รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่มี
ฝึกอบรมและการนำเสนองานครับ นอกจากนี้ในโครงการยังมีการเพิ่มหัวข้อการอบรมให้เยาวชนในโครงการนำไปต่อยอดให้กับตนเองและชุมชน เช่นการตลาด
มุ่งหวังที่จะให้เด็กๆได้ดูแลเรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยเราพบว่าเด็กๆและเยาวชนเป็นกำลังสำคัญครับเขารู้เรื่องออนไลน์ เขารู้เรื่องการใช้ซูมใช้อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าผู้ใหญ่หลายๆหลายๆคนเนาะในชุมชน ดังนั้นเราก็เลยผลักดันบทบาทตรงส่วนนี้ขึ้นมา
ต้องขอขอบคุณอย่างเป็นทางการนะครับได้หลายภาคส่วนกฟผ.เริ่มต้นแห่งแรกเลยนะครับสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดน่านสื่อมวลชนทุกแขนงมูลนิธิฮักเมืองน่านนะครับสวท.น่านกรมประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพร้อมแล้วครับเชิญครับ
คือ มหัศจรรย์สมุนไพรยาดี จากชุมชนค่ะ
ให้อยู่อยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นโคมไฟเอาก็ให้พวกผมมา 24,000 อะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบพระคุณนะครับ ตอนนี้นะครับขอบพระคุณน้องๆจากโรงเรียน
ระดับได้ ในปีพุทธศักราช 2562 กับโครงการกล้าดีปี 4 ทดลองนำหญ้าสามเหลี่ยมมาปลูก โดยอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการตรวจสอบวิธีการปลูกหญ้าสามเหลี่ยมโดยไม่เผา ทำให้เราทราบว่าเมื่อเติมขี้เถ้าในปริมาณที่เหมาะสม สามารถเปลี่ยนสีให้เป็นสีน้ำตาลเข้มถึงสีน้ำตาลดำได้ และได้นำความรู้ที่ได้เผยแพร่
รักษา เวลาออกจากตามาเนาะก็สิเอามาล้างมือ มาหอดแล้ว ก็ โตแล้วเต่าเลี้ยงเปลี่ยนจะไปโรงเรียน